สวัสดีค่ะพบกับพีมนะคะ ก็ช่วงนี้ไม่ได้อัดวิดีโอเลยนะคะ เพราะว่าเรียนค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแจก ครบ หนึ่งร้อยสิบห้าวิวนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ ก็นะคะพีมก็จะมา ใครเล่น กิจกรรมนี้นะคะ พีมก็จะติดตามกลับนะคะ รางวัลที่หนึ่งติดตามกลับนะคะ มีหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะคะ ติดตามกลับถึง สิบคนเลยค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าใครบอกติดตามพิมพ์แล้วพิมพ์ก็ติดตามกลับนะคะ สิบคนเลยนะคะ ก็บ๊ายบายค่ะ เอ้ยกติกานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ค่ะ แล้วข้อที่สอง ข้อที่สาม เมนชื่ออายุ ไอ ดี ไลน์นะคะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ หมดเขต หมดเขตถึง ห้า subscribe นะคะ บ๊ายบาย